หลายคนพูดว่าไม่มีทางหรอกที่จะทําให้เซล์ทํางานได้ดีขึ้นจากการติดอะไรสักอย่างลงไปให้ใช้เทคโนโลยีที่ติดบนผิวหนังแบบนี้หรอไม่มีทางหรอกแต่พวกเขาไม่รู้จักนักประดิษฐ์คนนี้เดวิดเมชผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการของไลฟ์เว็บที่คิดค้นผลงานที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เดวิดมุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของพลังงานธรรมชาติของเซล์มนุษย์โดยไม่ต้องใช้ยาหรือสารกระตุน้นซึ่งนำไปสู่การเปิดตัวของไลฟ์เว็บในช่วงต้นปี2 0 0พ ภารกษษิจของเขาเน่ะหรอก็คือแนะนําผลิตภัณฑ์ให้กับชาวโลกเพื่อให้พวกเขามีสุขภาพดียิ่งขึ้นทั้งยังมีเรื่องของความแข็งแกร่งความงามและการมีอายุยืนยาวโดยไม่ต้องพึ่งยางโอกาสครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี2004ในระหว่างการแข่งขันรอบคัดตัวนักกีฬาโอลิมปิกสหรัฐเมื่อเหล่านักว่ายน้ำฟีม,มือชากาดในการคุมทีมของ NCAA และริชาร์ดควิกตัวแทนจากไลฟ์เบฟต่างทำสถ,ถิติสูงสุดตลอดกาลหลังจากใช้ Energy e n h a n c e r ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของไลฟ์เบฟคราวนี้แพร่ออกไป ทว่าก็ตามมาด้วยความสงสัยและการต่อต้านซึ่งไลฟ์เว็บได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราใช้เทคโนโลยีที่ปลอดภยดัยโดยไม่ต้องใช้ยาคลื่นความสนใจาถาถงก็ใส่ทันทีทั้งจากนักกีฬามืออาชีพเลาเทรนเนอร์แพทย์นักวิทยาศาสตร์และประชาชนทั่วไปพวกเขาพบว,ว่าหลายสิ่งหลายอย่างรู้สึกดีขึ้นได้ด้วยแค่แผ่นกดจุดไลฟ์เบ็บเช่นมีกําลังมากขึ้นแข็งแกร่งขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้น,น,น,นแต่เดวิดไม่ได้หยุดแค่นั้นเขาไน้ยามคาว่าวิทยาศาสตร์ใหม่ด้วยการคิดค้นแนวทางใหม่ๆ เพื่อบรรเทาความรู้สึกเจ็บปวดเพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้นเพื่อบรรเทาความรู้สึกเครียดและอีกมากมายโดยไม่ต้องใช้ยาข่าวระดับชาติบทสัมภาษณ์คุณนส่วนจากเหล่าคนดังคือสิ่งที่ตามมาคนในประเทศอื่นได้ยินเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของไลฟ์เบฟและกระแสต,ตอบรับจากนานาประเทศได้เริ่มขึ้นหลังจากนั้นเมื่อคุณรู้สึกดีคุณก็จะแสดงความรู้สึกนั้นออกมาไม่ว่าจะเป็นในภาษาใดก็ตามแล้วมันก็เกิดขึ้นคุณเคยได้ยินเรื่องทฤษฎีบิ๊กแบงหรือเปล่า แต่พิกแพนของไลฟ์เบบไม่มีทฤษฎีและมันได้เปลี่ยนทุกสรรพ,พสิ่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นในฤดูร้อนปี2018ในเรื่องการเติบโตของเทคโนโลยีการรักษาพยาบาลที่ผู้คนต่างรับรู้เพิ่มขึ้น,นเรื่อยๆว่าสิ่งนี้มีความสำคัญมากในการฟื้นฟูร่างกายของมนุษย์จนกลายเป็นื่องที่พาดหัวข่าวในทั่วโลกแต่เป็นเวลามากกว่า10ปีแล้วที่ทางเดวิดมิชได้เริ่มทำงานวิจัยกระบวนการมีอายุข,ขัยของร่างกายเขามุ่งเน้นไปที่ความเป็นไปได้ในการที่จะทำให้เซลล์ที่มีอยู่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากนั้นเขาหันมาคิดหาวิธีใช้เทคโนโลยีเฉพาะของไลฟ์เวฟเพื่อยกระดับคุณภาพของคอปเปอร์เปปทา์ในร่างกายที่พิสูจน์มาแล้วผ่านงานวิจัยเบื้องหลังนานนับ10ปีเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสมดุลขึ้นอีกครั้งโดยไม่ต้องใช้วิธีการฉีดเข้าไปในร่างกายและประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเอ็กซที่นได้ถือกำเนดขึ้น